สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่KanaKiss ค่ะ และในวันนี้นะคะคะน้าก็จะมาชวนทุกคนเนี่ยทำสไลม์กาแล็กซี่ค่ะ นี่เลยนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่คะน้าจะใช้ในวันนี้ แต่สไลม์กาแล็กซี่ของคะน้าเนี่ยมันจะต้องไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าคะน้าเนี่ยจะใส่กากเพชรทั้งหมด 10 สี ฮุเล่ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคะน้าเนี่ยก็ยังไม่เคยทำสไลม์กาแล็กซี่มาก่อนค่ะ เคยแต่แบบดูchannel ของคนอื่นนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยสวยดีสวยจังเลย แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเป็นครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าสไลม์กาแล็กซี่ของคะน้าพร้อมด้วยกากเพชรทั้ง 10 เนี่ย มันจะสุดติ่งกระดิ่งแมวขนาดไหน ไปชมกันเลย มาแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสีนะคะ เป็นสีผสมอาหาร คะน้าก็จะใช้เป็นสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีม่วงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลีเซอรินบอแรกนะคะ จากขวดที่ซื้อตามร้านขายยาละค่ะ อันนี้คะน้าก็ใส่แล้วก็ผสมน้ำ อัตราส่วนก็คือกลีเซอรินบอแรก1ส่วนต่อน้ำ2ส่วนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพระเอกของเรื่องนี้ค่ะ ก็จะเป็นกากเพชรทั้ง 10 ของคะน้านั่นเอง ฝั่งนี้นะคะเป็นกากเพชรราคาถูกค่ะที่คะน้าซื้อมา จากร้านทุกอย่าง 20 บาทนะคะ มันจะได้มาแบบเยอะมากๆเลย อันนี้คะน้าก็เอามาทำนะคะ จะได้ไม่เสียดายเท่าไหร่ แต่ว่ากากเพชรมันก็จะแบบกากๆหน่อยนะ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ มันจะสู้ของแพงไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นขวดๆนะคะ คะน้าก็จำไม่ได้อะว่าคะน้าได้มาจากไหน แต่สีเขาก็สวยดีนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นถ้วยนะคะ2ใบ คือคะน้าเนี่ยจะทำสไลม์กาแล็กซี่ใช่ไหมคะ คะน้าก็จะแบ่งออกเป็น2สี สีหนึ่งก็จะเป็นสีม่วงฟ้ากับม่วงชมพูนะคะ เรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ใส่กาวลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาวน้ำใสนะคะ ซื้อมาขวดละประมาณ 30 บาท ใส่เข้าไปเลย เอ๊ะ เราจะใช้สีอะไรก่อนนะ เอาเป็นสี ม่วงกับฟ้าก่อนดีกว่าค่ะ นี่นะคะ คือมันก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้งานมันหนักหน่วงมากๆเลยค่ะ อีก็จะแบบว่าผสมสีกันไปนะ อุ้ย ดูสิ เปื้อนหมดแล้วเนี่ย หยดสีม่วงลงไปก่อนค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ น้อยๆก่อนนะ ถ้าสมมุติว่ามันแบบยังไม่โอเคเราค่อยใส่เพิ่มค่ะ แล้วก็เป็นสีฟ้า เห็นแบบสไลม์กาแล็กซี่คนอื่นเขาก็จะใช้เป็นแบบม่วงๆน้ำเงินชมพูชมพูประมาณนี้ค่ะ โอเคโอเคโอเค เยอะเกินไปแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้จะกลายเป็นสีอะไรเนี่ย อุ้ยสวยอะอุ้ยสีสวยมากๆเลย สีออกเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ น้ำเงินแบบมันก็น้ำเงินอะ <laughs> เดี๋ยวเราหยดสีม่วงเพิ่มดีกว่า จึ๊บ จึ๊บ สองจึ๊บก็พอค่ะ คน โอเค มันเริ่มจะเป็นสีม่วงแล้ว <laughs> มันดูเป็นสีม่วงไหมอะ มันทำไมดูเป็นสีน้ำเงินน่ะ เอาไงดีเนาะ ใส่สีม่วงอีก จุด จุด พอแล้วนะคะ ถ้าคราวนี้มันไม่เป็นสีม่วงอีกก็พอแล้ว เอาเท่านี้แหละ นี่ โอ้โห สไลม์กาแล็กซี่ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่กากเพชรกันนะคะ กากเพชรนี่เราก็มีทั้งหมด10อันใช่ไหม เราก็จะใส่ อย่างละ5นะ เฮ้ย นี่ อันนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน อันนี้มันก็แบบนี้ แล้วก็เอาเป็นสีขาว สีขาวด้วย นี่นี่นี่ เอาให้มันแบบว่าคล้ายๆแบบโทนเดียวกันค่ะ นี่ โอเค สไลม์สีนี้คะน้าก็จะใส่กากเพชร5อันนี้นะคะ ฮุเล่ฮุเล่ใส่หมดเลย มาเย้ย เรามาใส่กากเพชรกันค่ะ อันนี้ก่อน นี่นะคะ โรยลงไปเลย ว้าว อันนี้ก็เหมือนแบบสีชมพูม่วงๆค่ะ เห็นหรือเปล่า สวยนะ โหย มันเหมือนกาแล็กซี่จริงๆเลยอ่ะ อันนี้ดูสิคะ อุ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วนะ สวยมากๆเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โห นี่มันกาแล็กซี่น้อยๆของฉัน สวยจุง ต่อมานะคะ เราก็จะใส่ สีน้ำเงิน หูย ตื่นเต้นนะ สวย สวยมากเลยอ่ะ หู อลังการดาวล้านดวงมากๆเลยนะคะ สีสวยมากๆค่ะ ต่อมาคะน้าก็จะใส่สีนี้นะคะ สีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันจะแบบออกดำๆแดงๆ น้ำตาลทองนี่นา เป็นกาแล็กซี่ที่แบบ อลังการมากๆเลยนะคะ ชอบชอบคะน้าชอบค่ะ สีสวยมากๆเลย เหลือกากเพชรอีก2อันนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เหมือนเอลซ่าเลยอะดูกันใกล้ๆค่ะ อุ้ยสวยมากๆเลย คน ดูสิคะมันแบบระยิบระยับมีหลากหลายสีมากเลยนะคะ โอเค เมื่อมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ คะน้าก็จะมาใส่กลีเซอรีนบอแรก นี่ เทลงไปนะคะ ชื่อประมาณนี้ก่อน แล้วก็ลองคนให้มันเข้ากันค่ะ อุ้ยนี่ค่ะ จับตัวกันเป็นก้อนแล้ว สนุกมากๆเลยค่ะ ทำสไลม์กาแล็กซี่เนี่ย เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะคะ ต้องใส่อีก ชึบ สวยอะ สวยมากๆเลย เปล่งปลั่งมากๆเลยอะ ชอบมากๆเลยค่ะ สวย นี่ เสร็จแล้วค่ะ สีที่1นะคะ สำหรับสไลม์กาแล็กซี่ นี่ มันตู้หูมากๆเลยค่ะ แบบมันสวยมากๆเลยค่ะ ดูจิ โอเคค่ะ อันนี้เราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำอีกสีหนึ่งกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำสไลม์กาแล็กซี่เป็นสีชมพูกับสีม่วงนะคะ ใส่กาวก่อน กาวน้ำใสเหมือนเดิมนะคะ ที่จริงเราจะใส่เป็นสีอะไรหรือว่าทำแบบหลายๆสีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ อันนี้คะน้าทำ2สีก็จะแย่แล้วค่ะ รู้สึกปวดเมื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย หยดสีชมพูลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยสีม่วง จุ๊บจุ๊บ คนให้เข้ากัน คะน้าว่าสีนี้เนี่ยเราใส่สีพอแค่นี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้ามันเข้มไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีม่วงไปเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่กากเพชรกันนะคะ อันแรกนะคะคะน้าจะเอากากเพชรสีทองใส่ลงไป โอเค ใส่ลงไปเลย หุย เหลืองอร่ามมาก หุย มันกลายเป็นแบบสีเหลืองๆเลยค่ะ มันจะโอใช่ไหม <laughs> ต่อมานะคะคะน้าก็จะใส่แบบอันนี้นะคะ มันจะออกสีชมพูม่วงๆนะคะ ชึบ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  นี่ เฮ้ย มันก็ยังกลายเป็นสีเหลืองอยู่นะ ตอนนี้มันออกไปแบบโทนส้มๆแดงๆแล้วค่ะ ว้ายร่วงร่วงเก็บออกมา โอ้ย ต่อมานะคะก็จะเป็นสีแดง เหลืออยู่ติดนึง ใส่ลงไป ต่อด้วยสีเงินเลยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็คน คะน้าว่าสีนี้มันแบบ น่ากลัว น่ากลัวจัง กาแล็กซี่ของฉันมันช้ำเลือดช้ำหนองเหลือเกิน เอาล่ะ เหลือสีสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสีเหลืองจ้า โอ้โห ไม่อยากจะนึกภาพเลย ว่ามันจะกลายเป็นแบบไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันกลายเป็นสีแบบ สีแดงๆ ตายละ โอเคค่ะ เรามาใส่กลีเซอรีนบอแรกกันนะคะ เทลงไป คนให้เข้ากัน <laughs> ดูสีแล้วมันแบบช้ำใจค่ะ สีม่วงกับสีออกแดงๆ มันจะกลายเป็นแบบไหนกันนะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ ได้เวลาเอามือละเลงแล้วค่ะ ดูสีอันนี้ดิ มันแบบ แดงแดง ส้มส้มน้ำตาลน้ำตาลทองทองยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก ตอนแรกฉันจะให้มันกลายเป็นสีชมพูไม่ใช่เหรอ ทำไมกลายเป็นสีนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันผสมกันค่ะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ดูสิคะน้าอุตส่าห์ใส่กากเพชรไปตั้ง10อันนะ อันนี้5อันก็มันกลายเป็นเหมือนแบบสีทอง ทองแดงปะ จะว่าไปเนี่ยมันก็สวยอยู่นะ ปลอบใจตัวเอง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามามิกกัน ฮิฮิขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำสไลม์กาแล็กซี่ทั้งสองอันที่เราทำไว้เนี่ย มาผสมกัน ไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ <laughs> เหมือนอุนจิเลยอะ <laughs> ต่อมาก็สีม่วง เอาสีม่วง มันจะ work ไหมเนี่ย เราก็เอามันมารวมกันค่ะ นี่ค่ะสไลม์กาแล็กซี่ของคะน้ามันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นกาแล็กซี่ที่แบบว่า <laughs> วิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับมากๆเลยนะคะ นี่ มันก็ไม่ออกเป็นสีม่วงซะทีเดียวนะคะ มันจะออกแบบ เหลือบๆทองค่ะ เรามาจิ้มกันดูนะคะว่าเสียงจะฟินแค่ไหน ฟินมากๆเลย ชึบ ทุกคนได้โปรดมองว่ามันเป็นสไลม์กาแล็กซี่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความวิงวับจับฉ่ายไปสักหน่อย แต่ก็ มันก็คือกาแล็กซี่ของคะน้าค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนยืดดีกว่าว่ามันจะยืดได้เยอะมากแค่ไหน แห่มาแล้วค่ะสไลม์กาแล็กซี่ของคะน้า ที่เราเห็นว่ามันวิงวิงวับวับมากไปหน่อยนะคะ เพราะว่าคะน้าเนี่ยใช้กากเพชรทั้งหมด10สีเลยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะ มันก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวเรามายืดกัน โอ้ยยืดได้เยอะมากๆเลยอะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ สุดยอด สไลม์กาแล็กซี่ของคะน้า ตอนนี้สีมันก็ผสมรวมกันไปหมดแล้วนะคะ กาแล็กซี่ ยืดได้เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นเป็นแบบว่ากากเพชรวิ่ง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 อยู่ในนี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับสไลม์กาแล็กซี่ของคะน้าด้วยกากเพชรทั้งหมด10ชนิด มันก็เป็นอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ชอบกันหรือเปล่าคะ ส่วนตัวคะน้าเนี่ยก็โอเคค่ะ แต่คะน้าอยากให้สีมันเข้มๆกว่านี้ แต่ว่ามันก็ได้แบบนี้ค่ะ โอเค อ๋อ แล้วถ้าใครเนี่ยมีสูตรสไลม์เด็ดๆนะคะ อยากจะแนะนำให้คะน้าทำเนี่ย ก็ลองเม้นใต้คลิปดูนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คะน้าคงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ